Hello, welcome back to toeic Expert สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert รายการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็จะสามารถทำข้อสอบได้ และถ้าซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ คุณอาจจะเป็น TOEIC Expert ตามชื่อรายการนี้ได้ในสักวันนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูเนื้อหาของวันนี้เลยดีกว่า วันนี้นะครับก็จะเป็น Season two Episode number six เป็นซีซั่นที่สองตอนที่หกแล้วนะครับผม หัวข้อของวันนี้ก็จะเป็น Future Time Clauses Future Time Clauses ถามว่าทำไมเอาหัวข้อนี้มาสอน แน่นอนครับ ข้อสอบ TOEIC ชอบออกไวยากรณ์เรื่องนี้ออกบ่อยจริงๆ จำเป็นต้องเอามาสอนนะครับ คุณฟังจำเป็นจะต้องชำนาญเรื่องนี้เพื่อที่จะทำข้อสอบ TOEIC ให้ได้นะครับ So in this episode you will learn how to use when, once, as soon as, after, before and until to talk about the future. สำหรับเรื่องนี้คุณฟังจะต้องรู้วิธีใช้คำว่า when คำว่า once คำว่า as soon as คำว่า after คำว่า before แล้วก็คำว่า until เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคต เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ไล่กันทีละตัว เริ่มจาก when ก่อนดีกว่านะครับ ลองอ่านตามอาจารย์ที่บ้าน When I get home I will have a shower อีกรอบนะครับ When I get home I will have a shower สังเกตนะครับให้คุณผู้ฟังขึ้นเสียงสูงที่ home home นะครับ เพื่อให้ฝรั่งรู้ว่าเรายังพูดไม่จบ When I get home แบบเนี้ย I will have a shower แปลตรงตัวเลย when แปลว่าเมื่อนะครับ when แปลว่าเมื่อ เมื่อฉันถึงบ้าน ฉันจะอาบน้ำ เมื่อฉันถึงบ้าน ฉันจะอาบน้ำ อยากให้คุณผู้ฟังสังเกตนะครับ ในประโยคของเราเนี่ย จะมีคำว่า will ที่แปลว่าจะอยู่ด้วย แล้วสังเกตว่ามันอยู่ตรงไหนของประโยค ลองสังเกตเองก่อนลองสังเกตเองก่อนนะครับ ไปต่อดีกว่า ตัวต่อไปนะครับ once นะครับ once คำนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ when นะครับ คำนี้แปลว่าทันทีที่ once I get home I will have a shower อีกรอบนะครับ once I get home I will have a shower ทันทีที่ฉันถึงบ้าน ฉันจะอาบน้ำนะครับ ทันทีที่ฉันถึงบ้าน ฉันจะอาบน้ำ ตัวต่อไป as soon as as soon as เหมือนกับ once เลย แปลว่าทันทีที่นะครับ ลองพูดตามครับ As soon as I get home I will have a shower อีกรอบครับ As soon as I get home I will have a shower ทันทีที่ฉันถึงบ้าน ฉันจะอาบน้ำ ต่อไปนะครับ After แปลว่าหลังจาก After I get home I will have a shower. After I get home I will have a shower. หลังจากที่ฉันถึงบ้าน ฉันจะอาบน้ำ ตัวต่อไป before แปลว่าก่อน Before the war ends more and more people will die อีกรอบนะครับ พูดตามเลย Before the war ends more and more people will die. ก่อนสงครามยุติ คนมากขึ้นเรื่อยๆ จะล้มตายนะครับ ก่อนสงครามยุติ คนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะล้มตาย เลขตัวนึงที่อยากจะสอนคือ until until แปลว่าจนกว่าจนกระทั่ง Until the war ends more and more people will die อีกรอบนะครับ Until the war ends more and more people will die. จนกว่าสงครามยุติ คนมากขึ้นเรื่อยๆ จะล้มตาย ไอ้หกประโยคเนี้ยเป็น หก ประโยคที่เป็นอนาคตนะครับ มองออกไหมครับว่ามันเป็นอนาคตอย่างไร ลองกลับไปที่ประโยคแรก When I get home I will have a shower. เมื่อฉันถึงบ้าน ฉันจะอาบน้ำคำถามคือ ฉันถึงบ้านหรือยัง ยัง ฉันอาบน้ำหรือยัง ยัง รู้ไหมว่าจะถึงบ้านเมื่อไหร่ ไม่รู้ รู้ไหมว่าจะอาบน้ำเมื่อไหร่ อันนี้รู้ครับ จะอาบน้ำเมื่อไหร่ครับ ก็เมื่อถึงบ้านไงนะครับ ทั้งหกประโยคเป็นอนาคตหมดเลย จากหกประโยคนี้ จึงทำให้เรารู้ว่ากฎคือกฎคืออะไรคุณผู้ฟังกฎก็คือ when as soon as after before until something happens something will happen นี่คือกฎเลยครับ นี่คือกฎเลยครับ อีกรอบนะครับ กฎก็คือ when as soon as after before until something happens something will happen โอเค แต่ถ้าไม่ถนัดท่องแบบนี้ ให้ท่องอีกแบบหนึ่งนะครับ คุณฟังท่องแบบนี้ก็ได้ when as soon as after before until บวก subject บวก verb ช่องที่หนึ่งเครื่องหมาย comma subject บวก will บวก infinitive เอาตามถนัดเลย ถนัดท่องแบบไหน ก็ให้ท่องแบบนั้นนะครับผมทีนี้เรามาดูโบนัสกันดีกว่าโบนัสมาดูของแถมนะครับที่อยากจะแถมให้นะครับโบนัสของเราก็คือ pay special attention to will โอเค pay special attention to will คุณฟังเนี่ยจะต้องให้ความสนใจนะครับกับ will อย่างมากเลยแหละนะครับ เช่น when I get home I will have a shower อยากให้คุณฟังสังเกตว่า will มันอยู่ตรงไหนของประโยค เราไม่สามารถพูดว่า when I will get home I have a shower พูดไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถพูดว่า when I will get home I will have a shower อันนี้ will เยอะไปหน่อย อันนี้ will เยอะไปหน่อย อันนี้ไม่ต้องสอง will ไม่น่าจะถูก ส่วนใหญ่เลยนะ ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ จะมีแค่ will เดียว ถูกไหมครับ จะมีแค่ will เดียว และดูด้วยว่า will อยู่ตรงไหนนะครับผม That's another way to say these sentences แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะพูดประโยคเหล่านี้ได้นะครับ จริงๆ เราก็สามารถพูดว่า I will have a shower when I get home เห็นไหมครับ เอา I will have a shower ขึ้นต้นประโยคนะครับ ขึ้นต้นประโยคแล้วจบด้วย when I get home พูดได้เหมือนกัน ฉันจะอาบน้ำเมื่อฉันถึงบ้าน I will have a shower once I get home ฉันจะอาบน้ำทันทีที่ฉันถึงบ้าน I will have a shower as soon as I get home ฉันจะอาบน้ำทันทีที่ฉันถึงบ้าน I will have a shower after I get home ฉันจะอาบน้ำหลังจากฉันถึงบ้าน More and more people will die before the war ends. คนมากขึ้นเรื่อยๆ จะล้มตายก่อนสงครามยุติ More and more people will die until the war ends. คนมากขึ้นเรื่อยๆ จะล้มตายจนกว่าสงครามยุตินะครับ ก็พูดแบบนี้ได้เช่นกัน โอเค ถ้ายังงงอยู่นะครับ จะต้องกลับไปดูกฎอีกสักรอบ กฎคืออะไร กฎอีกสักรอบนะครับ กฎก็คือเมื่อใช้ when as soon as after before until ข้างหลังคำพวกนี้จะต้องเป็นประธานบวกกริยาช่องที่ หนึ่ง และก็จะต้องมีเครื่องหมาย comma ประธานบวก will บวก infinitive นะครับ นี่คือกฎนั่นเอง เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็น่าจะตะลุยข้อสอบได้นะครับ มาดูใต้หัวข้อ incomplete sentences กันดีกว่า incomplete sentences แปลว่าประโยคที่ไม่สมบูรณ์ ข้อสอบ TOEIC จะให้ประโยคที่ไม่สมบูรณ์ หน้าที่ของเราคือทำให้ประโยคที่ไม่สมบูรณ์สมบูรณ์ซะ ทดสอบไวยากรณ์นะครับ Let's start with number one มาเริ่มกันเลยดีกว่าข้อที่ หนึ่ง ลองอ่านโจทย์กันดีกว่านะครับ When payday dot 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 employees will receive their salary through bank transfers อีกรอบนะครับ When payday dot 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 employees will receive their salary through bank transfers ค่อยๆแปลครับ เมื่อนะครับคำว่า payday แปลว่าวันที่เงินเดือนออก เมื่อวันที่เงินเดือนออกอะไรก็ไม่รู้ พนักงานก็จะได้รับเงินเดือนของพวกเขาโดยผ่านการโอนธนาคาร ตัวเลือกก็จะมี arrives arrived will arrive แล้วก็ arriving แน่นอนครับ ข้อนี้ทดสอบการใช้อะไรครับ ทดสอบการใช้ future time clauses นั่นเอง สังเกตนะครับ มีคำว่า when อยู่ในโจทย์ คุณผู้ฟังก็วงกลม when หนาๆเลย when หนาๆเลย แล้วก็มีเครื่องหมาย comma นะครับ หลัง comma คุณผู้ฟังเจอ will วงกลม will หนาๆเลย นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าข้างหน้าเครื่องหมาย comma เราไม่สามารถเห็น will ได้ เพราะว่าถ้าข้างหน้าเครื่องหมาย comma มี will เนี่ย มันก็จะเป็น double wills มันก็จะมันก็จะทำให้มี will เยอะไป แน่นอนตัดข้อ C ทิ้งก่อน ข้อ C เนี่ย will arrive ยังไงก็ผิดนะครับ ตอนนี้เหลือข้อ A ข้อ B และข้อ D ตามกฎคืออะไร ตามกฎคืออะไร หลัง when เราอยากได้ subject บวก verb ช่องที่หนึ่งไง payday เป็น subject ในช่องว่างต้องการ verb ช่องที่หนึ่ง ซึ่ง verb ช่องที่หนึ่งมีอยู่แค่ข้อเดียวก็คือข้อ A the answer is A the answer is arrives ตอบข้อ A ไปเลยนะครับ พูดเต็มๆครับ When payday arrives, employees will receive their salary through bank transfers. เมื่อวันที่เงินเดือนออกมาถึงนะครับ arrives แปลว่ามาถึง เมื่อวันที่เงินเดือนออกมาถึง พนักงานก็จะได้รับเงินเดือนโดยผ่านการโอนธนาคารนั่นเอง Let's go to number two ไปข้อ สอง กันนะครับ ข้อ สอง ลองอ่านโจทย์ก่อนเลยนะ โจทย์บอกว่า John dot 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 me as soon as he arrives อีกรอบนะครับ John dot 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 me as soon as he arrives ยังไงดีคุณผู้ฟัง John จุดจุดจุดฉันทันทีที่เขามาถึงนะ John จุดจุดฉันทันทีที่เขามาถึง คุณฟังก็วงกลม as soon as นะครับ as soon as หนาๆเลย จะได้รู้ไงว่าข้อนี้ทดสอบการใช้ future time clauses อยู่นะครับ แล้วสังเกตนะข้างหลัง as soon as เนี่ยมีประธานมี verb ช่องที่ หนึ่ง นั่นแปลว่าข้างหน้า as soon as เนี่ยเราอยากได้ประธานบวก will บวก infinitive ถูกต้องไหมครับ John เป็นประธาน นั่นแปลว่าในช่องว่าง ต้องการ will บวก infinitive คุณผู้ฟังก็ดูตัวเลือกเลย ตัวเลือกไหนเป็น will บวก infinitive ให้ตอบตัวเลือกนั้นนะครับ เรามี call calls will call แล้วก็ would call. The answer is C. The answer is will call ตอบข้อ C ไปเลยนะ เป็นข้อเดียวที่มี will บวก infinitive พูดเต็มๆกันดีกว่า John will call me as soon as he arrives. John จะโทรหาฉันทันทีที่เขามาถึง เห็นความเป็นอนาคตของประโยคนี้ไหมครับ จอห์นโทรหาฉันหรือยังยัง จอห์นมาถึงหรือยังยังเป็นอนาคต จอห์นจะโทรหาฉันเมื่อไหร่รู้ไหม รู้นะ รู้นะ จะโทรหาฉันเมื่อไหร่อ่ะ ก็ทันทีที่เขามาถึง ส่วนจอห์นจะมาถึงเมื่อไหร่ อันนี้ไม่รู้ครับ โอเค let's go to number three please ไปข้อ สาม กัน ลองอ่านโจทย์ โจทย์บอกว่า I will wait until the rain dot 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 นะครับ I will wait until the rain dot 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 ฉันจะรอจนกว่าฝนจุดจุดจุดนะ ฉันจะรอจนกว่าฝนจุดจุดจุดยังไงดีครับคุณฟังวงกลม until หนาๆเลย วงกลม until หนาๆ แล้วก็วงกลม will นะ will ที่หลัง I หนาๆ เลยรู้ทันทีเลย ว่าข้อนี้ทดสอบความรู้เรื่อง future time clauses นั่นแปลว่าหลัง until เนี่ยเราอยากได้ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง subject เขาให้มาแล้วคือ the rain ในช่องว่างต้องการ verb ช่องที่ หนึ่ง ดูตัวเลือกเลยครับ ตัวเลือกไหนเป็น verb ช่องหนึ่งให้ตอบข้อนั้นครับ เรามี stop เรามี stops เรามี will stop เรามี will be stopping ก่อนอื่นเลยนะ ข้อที่ผิดแบบไม่น่าให้อภัยคือก็ก็คือข้อ C และข้อ D เพราะว่าใน C กับ D มันมี will ยังไงก็ผิด ถ้าคุณตอบ C หรือ D เนี่ย มันจะทำให้ประโยคคุณมี สอง will เราไม่น่าจะพูด สอง will ได้อะ will เดียวก็พอไหมล่ะ เหลือข้อ A กับข้อ B ครับ ทั้ง stop และ stops เนี่ย มันก็เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ทั้งคู่ และยังไงดีครับ คุณต้องถามตัวเองว่าจะพูดว่า the rain stop แบบไม่เติม s หรือจะพูด the rain stops แบบเติม s เอาง่ายๆเลย the rain เป็น subject ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัว s เพราะฉะนั้นไอ้ verb ช่องหนึ่งตามมา มันควรลงท้ายด้วยตัว s ครับ คำตอบคือ stops แบบเติม s นะ คำตอบคือข้อ B พูดเต็มๆครับ I will wait until the rain stops. I will wait until the rain stops. ฉันจะรอ ฉันจะรอ จนกว่าฝนหยุดตกนะครับ จะไม่ไปไหนอ่ะ จะไม่ไปไหนจนกว่าฝนหยุดตกเป็นอนาคต โอเค let's go to number four, please. ไปข้อ สี่ กันเถอะ ข้อ สี่ นะครับ ลองอ่านโจทย์ครับ After I graduate, I dot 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 for a teaching job. อีกรอบนะครับ After I graduate, I dot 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 for a teaching job. ลองแปลคร่าวๆ หลังจากฉันเรียนจบ ฉันอะไรก็ไม่รู้งานสอนนะ หลังจากฉันเรียนจบ ฉันอะไรก็ไม่รู้ งานสอน เอายังไงดีคุณผู้ฟัง วงกลมคำว่า after นะครับ after แปลว่าหลังจากนะครับ หลังจาก แล้วสังเกตนะครับ ข้างหลัง after เห็น I graduate I graduate ก็เป็น subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นแน่นอน ข้อนี้ทดสอบการใช้ future time clauses หลังเครื่องหมาย comma ตามสูตรหรือตามกฎเนี่ย เราก็อยากได้ subject บวก will บวก infinitive subject เขาให้มาแล้วก็คือ I นะก็คือ I เพราะในช่องว่างเราอยากได้ will บวก infinitive ดูตัวเลือกกันดีกว่า ข้อ A applied ข้อ B apply ข้อ C applying และข้อ D ไม่ apply คุณฟังก็คงคิดกับตัวเองว่าแล้ว will ไปไหน แล้ว will ไปไหนคำตอบตอบไปเลยนะครับคำตอบก็คือข้อ D might apply โอเค Might apply คืออย่างนี้ครับ might แปลว่าอาจจะนะครับ เป็นช้างม้าวัวควายเนี่ย ก็สามารถใช้แทน will ได้เมื่อผู้พูดไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มี will อยู่ในตัวเลือก แต่เราจะต้องรู้ให้ได้นะ รู้ให้ได้ว่า might ใช้แทน will ได้ในกรณีที่ผู้พูดไม่มั่นใจนะครับ ตอบข้อ D ไปเลย พูดเต็มๆ After I graduate, I might apply for a teaching job. หลังจากฉันเรียนจบเนี่ย ฉันก็อาจจะ เห็นไหมผู้พูดไม่มั่นใจ ฉันก็อาจจะสมัครงานสอนสมัครเป็นครูนั่นเองครับผม ถ้ามั่นใจนะ ใช้ will ไปเลย After I graduate, I will apply for a teaching job นั่นเอง แล้วอยากจะแทรกศัพท์นิดนึงนะครับคำว่า apply เวลามากับ for นะครับ apply for เนี่ย มันจะแปลว่าสมัครงานนะครับ หรือจริงๆก็สมัครเรียนก็ได้นะ สมัครงานนั่น สมัครงานนี่ สมัครเรียนนั่น สมัครเรียนนี่ ต้องพูดว่า apply for apply อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมี for ด้วยนะครับ ถึงจะแปลว่าสมัครเรียนสมัครงาน โอเค let's go to number five, please. ไปข้อ ห้า กันเถอะ ลองอ่านโจทย์ โจทย์บอกว่า Before we dot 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 to the park, we will buy some food at the supermarket. เอายังไงดีคุณผู้ฟัง แน่นอนวงกลม before หนาๆเลยครับผม before แปลว่าก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างหลังเครื่องหมาย comma we will buy วงกลม will หนาๆเลย แน่นอนข้อนี้ทดสอบการใช้ future time clause อีกแล้ว นั่นแปลว่าหลัง before เนี่ยเราอยากได้ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง subject ก็ให้มาแล้วครับก็คือ we ในช่องว่างต้องการ verb ช่องที่ หนึ่ง ดูตัวเลือกด่วนเลยครับ ตัวเลือกใดเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ให้ตอบตัวเลือกนั้น เรามี go เรามี went เรามี will go เรามี have gone ข้อไหนดีครับ ข้อที่ผิดแน่ ๆ นะ คือ will go ตัดข้อ C ทิ้งก่อน ถ้าคุณพูดว่า will go มันจะทำให้ประโยคของคุณอะมี สอง will will เยอะไป will เยอะไป อยากพูด will ทีเดียวพอ ตัดข้อ C ทิ้งก่อนครับ go went หรือว่า have gone ดีครับ The answer is A. The answer is go. Before we go to the park, we will buy some food at the supermarket นะครับ แล้วก็แปลตรงตัวเลย ก่อนพวกเราไปสวนสาธารณะนั้น พวกเราจะซื้ออาหารบ้างนะ ซื้ออาหารบ้างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อไปกินที่สวนสาธารณะไงนะครับผม อย่างข้อ B เนี่ย went เป็น verb ที่ สอง ไม่ใช่ ข้อ D have gone have gone เนี่ย อันนี้เป็น present perfect เราไม่อยากได้ present perfect ในประโยคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อ A นะครับ ตอบ go นะ ตอบ go นั่นเอง Yes, let's go to number six, please. โจทย์ว่าอย่างไรครับสำหรับเบอร์ หก ครับ Mister Anderson dot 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 jobs after he gets his master's degree อีกรอบนะครับ Mister Anderson dot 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 jobs after he gets his master's degree คุณ Anderson จุดจุดจุดงานหลังจากเขาได้รับปริญญาโทของเขา วงกลม after หนาๆครับ after แปลว่าหลังจาก แล้วยังไงครับ หลัง after คุณผู้ฟังเห็น he gets ใช่ไหมครับ he เป็น subject gets เป็น verb ช่องที่หนึ่งแน่นอน ข้อนี้ทดสอบการใช้ future time clauses นั่นแปลว่าข้างหน้า ข้างหน้า after he gets เนี่ย เราอยากได้ subject บวก will บวก infinitive subject เขาให้มาแล้วคือ Mister Anderson นั่นแปลว่าในช่องว่างอยากได้ will บวก infinitive ดูตัวเลือกเลยครับ ตัวเลือกใดเป็น will บวก infinitive ให้ตอบตัวเลือกนั้น เรามี changes เรามี changed เรามี has changed แล้วเราก็มี will change มีข้อเดียวครับที่เป็น will บวก infinitive ซึ่งก็คือข้อ D นะครับ ตอบข้อ D ไปเลย will change พูดเต็มๆนะครับ พูดตามอาจารย์เลยนะ Mister Anderson will change jobs after he gets his master's degree คุณแอนเดอร์สันจะเปลี่ยนงาน หลังจากเขาได้ปริญญาโทของเขา คุณแอนเดอร์สันจะเปลี่ยนงานหลังจากเขาได้ปริญญาโทของเขา เป็นอนาคตนะครับ ดูออกไหมครับว่าอนาคตอย่างไร คุณแอนเดอร์สันเปลี่ยนงานหรือยัง ยัง คุณแอนเดอร์สันได้ปริญญาโทหรือยัง ยัง เป็นอนาคตแน่ๆ ถามว่าคุณแอนเดอร์สันจะเปลี่ยนงานเมื่อไหร่รู้รู้ไหม รู้ครับ จะเปลี่ยนงานหลังจากได้ปอโทไง แต่ถามว่าได้ปอโทเมื่อไหร่ อันเนี้ยไม่รู้นะ รู้แค่ว่าจะเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ โอเค let's go to number seven please ลองอ่านโจทย์ When I dot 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 Mister Anderson I will tell him the bad news อีกรอบนะครับ When I dot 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 Mister Anderson I will tell him the bad news ค่อยๆ แปลครับ เมื่อฉันจุดจุดจุดคุณแอนเดอร์สันฉันจะบอกข่าวร้ายกับเขานะ เมื่อฉันจุดจุดจุดคุณแอนเดอร์สันฉันจะบอกข่าวร้ายกับเขา the bad news อันนี้แปลว่าข่าวร้าย และสังเกตนะครับคำว่าข่าวนะครับ the news the news ไอ้คำว่า news เนี่ย N E W S นะครับ จะต้องมีตัว S เสมอ แล้วมันก็ไม่ใช่คำนามพหูพจน์ด้วย มันเป็นวิธีพูดของฝรั่งเฉยๆ เวลาฝรั่งพูดว่าข่าวเขาเขาก็จะ the news เสมอเลยนะครับ แล้วยังไงครับ วงกลม when หนาๆเลยครับ แล้วเราก็เจอ will วงกลม will หนาๆเลย คุณผู้ฟังก็จะรู้ทันทีเลยว่าข้อนี้ทดสอบการใช้ future time clause นั่นแปลว่าหลัง when เนี่ยอยากได้ subject บวก verb ช่องที่หนึ่ง subject เขาให้มาแล้วก็คือ I ในช่องว่างต้องการ verb ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็ดูตัวเลือกเลยครับ เรามี see saw seen แล้วก็ will see ข้อที่ผิดแน่ๆ ก็คือข้อ D ก็คือ will see คุณผู้ฟังลองพูด will see ออกมา When I will see Mister Anderson I will tell him the bad news มันก็จะแปลกๆไงครับ เพราะว่า will เยอะไปหน่อย เมื่อฉันจะเจอคุณแอนเดอร์สันฉันจะบอกข่าวร้ายเขาเห็นไหมครับว่าจะมันเยอะไป เพราะฉะนั้น will see ยังไงก็ผิดนะครับ ในประโยคเนี่ยเราต้องการ will แค่ครั้งเดียวนะครับ เลือกครับระหว่าง see saw seen ครับคำตอบก็คือข้อ A คำตอบคือข้อ C นั่นเอง เพราะว่า saw เป็น verb ช่อง สอง และ seen เป็น verb ช่องที่ สาม ตอบไม่ได้นะครับ เรามาพูดกันเต็มๆครับ When I see Mister Anderson, I will tell him the bad news. When I see Mister Anderson, I will tell him the bad news. เมื่อฉันเจอคุณแอนเดอร์สันฉันจะบอกข่าวร้ายให้กับเขาด้วยตัวฉันเองเลยอะ เป็นอนาคตแน่ๆครับ เจอคุณแอนเดอร์สันหรือยังครับ ยัง บอกข่าวร้ายให้กับเขาหรือยัง ยัง จะเจอคุณแอนเดอร์สันเมื่อไหร่รู้ไหม ไม่รู้ จะบอกข่าวร้ายให้กับคุณแอนเดอร์สันเมื่อไหร่ อันนี้รู้ครับ จะบอกข่าวร้ายให้กับคุณแอนเดอร์สันเมื่อไหร่ครับ ก็เมื่อเจอเขาไง นะครับ ตอบข้อ A นั่นเอง โอเค let's go to number eight, please. ไปข้อ แปด กันเถอะนะครับ ข้อ แปด โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า we dot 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 once everyone is ready. We dot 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 once everyone is ready. ค่อยๆแปลโจทย์นะครับ พวกเราจุดๆทันทีที่ทุกๆคนพร้อมนะ พวกเราจุดๆทันทีที่ทุกๆคนพร้อมนะครับคำว่า once นะครับเวลาออกเสียงนะครับ ออกเสียงให้ชัดๆหน่อย ce ที่อยู่ใน once ออกเสียงเหมือนตัว s นะครับ once once ถ้าไม่ออกเสียง ce ชัดเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็น one ที่แปลว่าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง once แล้วเราต้องระวัง once ในประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าครั้งเดียวนะครับ once ในประโยคนี้แปลว่าทันทีที่นะครับ พวกเราจุดๆทันทีที่ทุกคนพร้อมนะครับวงกลม once หนาๆเลยนะครับ once แปลว่าทันทีที่ แล้วก็ everyone is everyone is everyone เป็น subject is เป็น verb ช่องที่หนึ่งข้อนี้ทดสอบการใช้ future time clause นั่นแปลว่าข้างหน้า once everyone is ready เราอยากได้ subject บวก will บวก infinitive subject เขาให้มาแล้วก็คือ we นั่นแปลว่าในช่องว่าง เราอยากได้ will บวก infinitive มาดูตัวเลือกกันดีกว่าครับ ตัวเลือก A will leave ตัวเลือก B leave ตัวเลือก C left แล้วก็ตัวเลือก D had left มีอยู่ข้อเดียวครับที่เป็น will บวก infinitive ข้อนั้นคือข้อ A นะครับ will leave เห็นไหมครับ ข้อสอบ TOEIC ไม่ได้ยาก ขอแค่สังเกตเป็นนะครับ ลองพูดเต็มๆนะครับ We will leave once everyone is ready. อีกรอบนะครับ We will leave once everyone is ready. แล้วก็แปลตรงตัวเลย พวกเราจะออกจากตรงนี้คำว่า leave ก็คือออกจากตรงนี้แหละ เพราะเราจะออกจากตรงนี้นะ ทันทีที่ทุกคนพร้อม ถามว่าออกหรือยังครับ ยังไม่ได้ออก แล้วทุกคนพร้อมหรือยังครับ ก็ยังไม่พร้อม เป็นอนาคตไง จะออกเมื่อไหร่ รู้ไหม รู้นะ จะจะออกทันทีที่ทุกคนพร้อม ทุกคนจะพร้อมเมื่อไหร่ อันเนี้ยไม่รู้นะครับ โอเค let's go to number nine please ไปข้อ เก้า กันเถอะนะครับ ข้อ เก้า เนี่ยโจทย์ว่าอย่างไร ค่อยๆ อ่านโจทย์ครับ โจทย์บอกว่า we won't start the meeting until everyone dot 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 here อีกรอบนะครับ we won't start the meeting until everyone dot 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 here ค่อยๆ แปลนะ พวกเราจะไม่คำว่า won't นะครับคำว่า won't มาจาก will not นะ มาจาก will not แปลว่าจะไม่ เวลาเอา will กับ not มาชนกันเนี่ย มันจะกลายเป็น won't นะครับ กลายเป็น won't เพราะเราจะไม่เริ่มประชุมนี้ จนกว่าคำว่า until แปลว่าจนกว่า จนกระทั่ง จนกว่าทุกคนจุดจุดจุดที่นี่ และยังไงครับ ข้อนี้ก็อยากให้คุณผู้ฟังวงกลม until หนาๆเลยนะครับ วงกลม until หนาๆเลย แล้วหน้า until คุณผู้ฟังเห็น won't ใช่ไหมครับ won't ก็มาจาก will not มาจาก will not ก็วงกลม won't หนาๆ คุณผู้ฟังก็จะรู้ทันทีเลยว่าข้อนี้ทดสอบความรู้เรื่อง future time clauses อีกแล้ว นั่นแปลว่าหลัง until เนี่ยเราอยากได้ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ถูกไหมครับ subject เขาให้มาแล้วคือ everyone นั่นแปลว่าในช่องว่างเราอยากได้ verb ช่องที่ หนึ่ง ก็ให้คุณฟังดูตัวเลือกเลย ตัวเลือกใดเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ก็ตอบตัวเลือกนั้น แล้วมี be แล้วมี will be แล้วมี is แล้วเราก็มี are ลองตัด choice ก่อนไหมครับ ข้อที่ผิดแบบไม่น่าให้อภัยเลยนะ ก็คือข้อ B ครับ will be คือถ้าพูด will be เนี่ย จะเป็นยังไงคุณผู้ฟัง ลองพูดสิ we won't start the meeting until everyone will be here คือมันจะทำให้ประโยคนี้จะเยอะไป พวกเราจะไม่เริ่มประชุมจนกว่าทุกคนจะมาอยู่ที่นี่ คือจะเยอะไป เราอยากได้จะทีเดียวพอ ยังไงข้อ B ก็ผิดนะครับ เหลือข้อ A ข้อ C และข้อ D อีกข้อหนึ่งที่ผิดแน่ๆก็คือข้อ A นะครับ คือข้อ A นะครับ เราไม่สามารถพูดว่า until everyone be here ไม่ได้ เพราะว่า be เป็น infinitive เป็น verb แบบไม่ผัน เราไม่อยากได้ verb แบบไม่ผันครับ เราอยากได้ verb ช่องที่ หนึ่ง เหลือ is กับ are จะพูดว่า until everyone is here หรือ until everyone are here ดีครับ คือทั้งสองตัวนี้เป็น verb ช่องหนึ่งนะ everyone แปลว่าทุกๆคนนะครับ ข้อสังเกตคือ everyone เป็น subject ที่ไม่ลงท้ายด้วยตัว s นั่นแปลว่า verb ช่องที่ หนึ่ง ที่อยู่หลัง everyone ต้องลงท้ายด้วยตัว s มันจะสวนทางกันแบบนี้แหละคุณผู้ฟัง ถ้า subject ไม่ลงท้ายด้วยตัว s verb ช่องที่ หนึ่ง จะต้องลงท้ายด้วยตัว s ในทางกลับกัน ถ้า subject ลงท้ายด้วยตัว s verb ช่องที่ หนึ่ง จะไม่ลงท้ายด้วยตัว s everyone ไม่มีตัว s นะ ไม่ลงท้ายด้วยตัว s นะ verb ช่องที่หนึ่งต้องลงท้ายด้วยตัว s ซึ่งก็ต้องตอบ is เพราะว่า is มันลงท้ายด้วยตัว s ไงครับ ลองพูดเต็มๆกันทั้งประโยคกันดีกว่า We won't start the meeting until everyone is here. เราจะไม่เริ่มประชุมนี้นะ จนกว่าทุกคนเนี่ยอยู่ที่นี่นะ ตอบข้อ C ตอบ is โอเค let's go to number ten please. ข้อ สิบ โจทย์ว่าอย่างไรครับ As soon as I quit this stupid job, I dot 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 back to Australia. อีกรอบนะครับ As soon as I quit this stupid job, I dot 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 back to Australia. ทันทีที่ฉันลาออกจากงานโง่ๆเนี้ยฉันจุดๆๆสู่ออสเตรเลียนะ ยังไงดีครับวงกลม as soon as นั้นหนาเลย มันแปลว่าทันทีที่ ส่วน I quit I เป็น subject quit เป็น verb ช่องที่หนึ่งเมื่อเห็นแบบนี้เมื่อฟังก็รู้ทันทีเลย ทดสอบการใช้ future time clause อีกแล้ว นั่นแปลว่าหลังเครื่องหมาย comma เราต้องการ subject บวก will บวก infinitive subject เขาให้มาแล้วคือ I ในช่องว่างอยากได้ will บวก infinitive ดูตัวเลือกด่วนเลยมี สี่ ตัวเลือกครับ ตัวเลือก A move ตัวเลือก B will move ตัวเลือก C moved แล้วก็ตัวเลือก D to move มีแค่ข้อเดียวครับผมที่เป็น will บวก infinitive ก็คือข้อ B คำตอบคือ will move ข้ออื่นผิดแน่ๆ ลองพูดเต็มๆกันนะครับ As soon as I quit this stupid job, I will move back to Australia. อีกรอบนะครับ As soon as I quit this stupid job, I will move back to Australia. ทันทีที่ฉันลาออกจากงานโง่ๆเนี้ย ฉันจะย้ายกลับไปที่ออสเตรเลียนะครับ เป็นอนาคตครับ ยังไม่ได้ลาออกครับ แล้วก็ยังไม่ได้ย้ายกลับครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับเนื้อหาวันนี้ เห็นไหมครับว่าจริงๆข้อสอบ TOEIC ไม่ได้ยากเลย จะต้องมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ จะต้องสังเกตเป็น อยากให้คุณผู้ฟังทวนบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ฟังเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรเข้ามาติชมรายการนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปพัฒนาต่อไป โดยส่งมาที่สถานีวิทยุศึกษาถนนศรีอยุธยาแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็วงเล็บด้วยว่าเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert สำหรับวันนี้อาจารย์เดียววณิกกิจเจริญ และอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการ ก็จะต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ See you next week.